อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ออนไลน์โดยใช้อ่าเว็บ หนึ่งสองสามแอป ดอท คอม นะครับอ่านะครับสมมุติว่าอ่าเราจะทำการแปลงไฟล์ PDF นะครับ เป็น Word เป็น JPEG เป็นรูปภาพหรือแปลงจากอ่า PDF เป็น Word ก็ได้นะครับ วิธีการก็ให้เราเข้าไปที่เว็บนี้นะครับ หนึ่งสองสามแอป ดอท คอม นะครับหลังจากนั้นนะครับดูที่เมนูด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่า PDF Tool นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการ ถ้าเราจะแปลง PDF เป็น Word นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์นะครับผมจะแปลงจาก PDF เป็น Word นะครับ อันนี้คือไฟล์ PDF นะครับ ดูซิว่าเวลาแปลงแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะครับ เลือกไฟล์เสร็จแล้วก็กด Open นะครับ แล้วก็จะอัปโหลดประมวลผลนะหลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดครับ เสร็จสิ้นครับ ดูซิว่าไฟล์ที่ทำการแปลงเป็นจาก PDF เป็น Word แล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณไหนนะครับกดเปิดอ่ามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีตัวหนังสือตัวอักษรตกหล่นบ้างนะครับ เราก็ไปปรับแก้ไขนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับอ่าต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการแปลงไฟล์นะครับอ่าจากแปลงจากอ่าแปลงเป็น PDF บ้างนะครับ ก็คือเอาไฟล์ Word มาเป็น PDF นะครับ จริงๆใน Word มันก็แปลงเป็น PDF ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เว็บออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เลือกไปที่แปลงเป็น PDF นะครับ Word เป็น PDF นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็หาไฟล์ Word นะครับ สมมติว่าไฟล์นี้นะครับ ผมจะแปลงเป็น PDF นะครับ แล้วก็กด Open ไปนะครับมันก็จะทำการแปลงเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดูซิว่าไฟล์ที่ถูกแปลงเป็น PDF จะเป็นยังไงนะครับอ่าอ่าเห็นไหมครับ อันนี้ผมอาจจะไม่มีฟอนต์นะครับ มันก็เลยมีปัญหานะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ก็สามารถแปลงได้นะครับ หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น PDF เป็น Word เป็น Excel เป็น JPEG เป็น พี เอ็น จี นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล หรือแปลงเป็น PDF ก็ได้นะครับ จาก Word เป็น PDF จาก JPEG เป็น PDF Excel เป็น PDF นะครับ พี ที ที เป็น PDF หรือ พี เอ็น จี เป็น PDF นะครับอ่ะก็ลองไป ศึกษาลองไปทำกันดูนะครับ ด้วยเว็บ หนึ่งสองสาม แอป ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บออนไลน์นะครับ อ่า คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ